ยังเงียบยังต่อเนื่องเลย ไม่มีอะไรเข้ามาสักทีหมุนจนจะครบแล้วครับ ยังไม่มาสักหน่อยนะ กดร้อยบาทหน่อยดูซิจะได้อะไรไหม ไม่ได้อะไรก็พอนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายและไม่ควรลอกเลียนแบบ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เกมมาเส้นทางมาจองสองนะครับผมไปเริ่มกันเถอะ ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเพิ่ม bet ก่อน
可以看到你的牌了哦。
โอเค สักสามสิบเลยไป แล้วก็กด auto ไป
点吧，
ห้าสิบรอบไปไปไปกดเทอร์โบด้วย
我的花都谢了。
ไปเดี๋ยวดูซิว่าจะได้เกลือไหม มาเลย scatter เนี่ย ตั้งแต่หมุนแรกเลยมาเลย ตั้งแต่หมุนแรกเนี่ยมาเลย scatter มันเลยไปไหนวะนะเอามาแล้วเนี่ยมอนกลับมาแล้ว โอเคยอดเยี่ยมครับผม โอเค โอเค ขอให้ได้เยอะๆนะ ไปไปไป let's go let's go let's go ไหนไหนไหนอะไรวะน่ะ โอ้ ได้มาเท่าไหร่เก้าสิบบาท โอเค เยี่ยมอยู่ โอ้ ได้ตัว Y มาสามตัวเลยนะ โอเค ได้พันสี่ร้อยเก้าสิบสี่บาท ทีเดียวได้พันสี่ร้อยเก้าสิบสี่เลยนะ ยอดเยี่ยมจริงๆครับผม ได้มาอีกพันสี่นะ โอเค สุดยอดครับ โอเคร้อยห้าบาท โอเค ยอดเยี่ยม อีกเท่าไหร่หกสิบบาท โอเค
五条，
ไม่แย่เลยนะสามร้อยหกสิบบาท ยอดเยี่ยมครับผม โอ้โหตาเดียวหกร้อยสามสิบแล้วหกร้อยสามสิบเอ้ยสี่พันหนึ่งร้อยโอเค
二条，
ได้มาหมื่นหนึ่งแล้วครับผม ได้มาหกพันหกร้อยแปดสิบสี่บาท โอเค ยอดเยี่ยมจริงๆเลยครับ
二条，
เงินแค่เนี้ยยอดเยี่ยมจริงๆเลยครับ ใช้เงินแค่เนี้ย โอเค ไปไปไป อีกเก้ารอบได้เงินรางวัลมาหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท โอเค หมุนแรกก็สวยแล้วครับผม หมุนต่อไปก็จะเกลือตาม step นะครับผม สวยรอบเดียวนะ รอบรอบรอบต่อไปก็เกลือ เตอเตอเตอเกลือ เกลือ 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 โอเค ได้มาสิบแปดบาท ได้ตัววายมาสองตัว แต่ไม่ได้อะไรนะครับผม มันช่างแย่ดีสุดเหลือเกิน ไม่เป็นไรแล้วได้มาหกพันเก้าสิบเจ็ดบาท ได้กำไรมาโคตรเยอะเลยนะ
五条，
แต่ถ้าอยากแต่ถ้าได้กว่านี้ก็อีก อีกก็คงดีนะครับผม
二条，
ได้มาอีกร้อยยี่สิบบาท โอเค ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ โอเค ตอนนี้มีเจ็ดพันยี่สิบหกบาทละ โอเค ไหนมีอะไรมีอีกไหม โอเค แปดร้อยสี่สิบ ได้มาอีกแปดร้อยสี่สิบ โอเค ยอดเยี่ยมเลยครับผม มาอีกมาอีกดี มาอีกหน่อยดี เออ มาอีกหน่อยดี อย่าปล่อยให้เหงาเปล่าเปลี่ยวเลยครับ มาอีกหน่อย เจ็ดพันเก้าเจ็ดหก ได้มาเก้าร้อย โอเค ได้มาเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบหกบาทแล้วตอนนี้ จะถึงหมื่นไหมนะ จะถึงหมื่นไหมครับ จังหวะนี้ จะถึงหมื่นกันไหม จะถึงหมื่นไหม
五条，
รออยู่นะครับผม
二条，
รอให้ถึงหมื่นอยู่นะ อีกสองรอบ ขอหมื่นหน่อย ขอถึงหมื่นหน่อยก็ยังดีนะครับ ขอหมื่นหน่อยนะ ขอถึงหมื่นหน่อยไม่ได้หรือไงครับเนี่ย ได้มาเจ็ดพันสี่ เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบหกบาท โอเคครับ ไม่ได้แย่เลยนะครับ โอเค ไหนดูซิจะมีอะไรมีอีกไหมนะ มาอีกหน่อย มาอีกหน่อย ดูซิว่าดวงจะดีสักแค่ไหน เดี๋ยวเราเล่นอีกสักพักก่อน เล่นอีกสักพัก เล่นอีกสักพักแป๊บนึง โอเค โอ้ ได้มาหกร้อยสี่สิบหกบาท โอเค มาอีกไหม โอ้ เงียบกริบแล้วนะ ได้มาหกร้อยหกสิบสามบาท โอเคเลยครับผม จังหวะนี้ถือว่ายอดเยี่ยมไปเลยนะครับผม โอเค โอเค ไหนมีอะไรมาอีกไหมนะ รอ รออย่างเดียวครับ จังหวะนี้ต้องรออย่างเดียวครับผม ไหนไหนไหน โอเค จะหมดแล้วนะ โอเค ไหนไหน มีอะไรมาอีกไหม
东园一点红，五条，
ก็กำลังกดต่อไปเรื่อยๆร้อยหกสิบหก ร้อยหกสิบห้าบาท สี่สิบห้าบาท โอเค ยังมาต่อนิดนึง โอเค เก้าสิบเจ็ดบาท โอ้ ตัววายมา ได้มาสี่สิบห้าบาทเองเหรอ อีกหน่อยดี โอเค ยอดเยี่ยมได้มาร้อยแปดสิบเจ็ดบาท ในหมื่นหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าบาทแล้วตอนนี้ครับผม โอเค เงินรางวัลก้อนโตเลยนะ ยอดเยี่ยมไปเลยครับผม จังหวะนี้ ไหน มีอะไรไม่เข้ามาอีกไหมนะ ดูซิ ดูซิ โอเค ร้อยสามสิบแปดบาท โอ้ scatter สวย พันสี่ร้อย โอเค ยอดเยี่ยมครับ โอเค สองร้อยเจ็ดสิบห้าบาท โอ้โห ยอดเยี่ยมครับ จังหวะนี้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เข้ามาอย่างหนักหน่วงโคตรเยอะเลยนะครับผม ยอดเยี่ยมครับ ยอดเยี่ยม ไม่ได้แย่ครับผม ตอนนี้มีหมื่นสี่แล้วครับผม บอกเลยว่า very good very well ครับผม ไหนไหนจะมีอะไรมาอีกไหมนะ scatter มาอีกไหมครับผม ไหน scatter มาอีกก็จะดีมากเลยนะครับผม ไหนไหน ยังเงียบยังต่อเนื่องเลย ไม่มีอะไรเข้ามาสักที หมุนจนจะครบแล้วครับ ยังไม่มาสักตัวเลยนะ ไม่เป็นไรแล้วก็ดวงดีแล้ว เดี๋ยวเพิ่ม bet สักนิดนึงแล้วก็กดไปครั้งนึง แล้วก็เพิ่ม bet แล้วก็ลด โอเค แล้วก็กด กดร้อยบาทไหนดูซิจะได้อะไรไหม ไม่ได้อะไรก็พอนะ ที่จริงผมก็ไม่ควรกดหรอก เพราะว่าเราได้เยอะแล้วแต่ความโลภไง โอเค สักพักควรจะได้อันนั้นแหละ อ่ะ กด กดอีกสักอีกนิดนึง อีกนิดนึง เติร์ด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 ดูซิดูซิโอเค ก็กดนิดนึงแล้วกัน กดไปอีกนิดนึงแล้วกัน แล้วหมื่นหนึ่งแล้วพอ แล้วหมื่นหนึ่งแล้วพอก่อน อืม อืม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 ดูเกลือเกลือโอเคมันน่าจะไม่มาหาเราแล้วล่ะครับผม ที่จริงแตกไปเยอะแล้วล่ะเราควรพอแค่นั้นแหละแต่ว่าไม่เป็นไรหรอก not bad นิดนึง โอเคได้มานิดนิดหน่อยหน่อยๆก็พอแล้วล่ะก็สำหรับวันนี้ก็อืมกดอีกนิดนึงโอเค โอเคกดกดให้มันเลยหมื่นนึงเออ อืมกดให้เลยหมื่นนึงเป๊ะๆเออดี ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจคลิปใหม่ๆด้วยนะ อย่าลืมนะครับผมบ๊ายบาย Have a good day นะ